เอาไม่รู้เนี่ย
มันลิขสิทธิ์เขา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำนะคะ เอ่อ ส้มตำนะคะ ส้มตำไข่เค็มนะคะ ส้มตำไข่เค็ม วัสดุมันก็จะมีนะคะ นี่นะคะ มีมะละกอ มีมะละกอ มีแครอทนะ แล้วก็มีถั่วฝักยาวนะคะ ก็มีเอ่อไข่เค็มนะ มีไข่เค็มนะคะ แล้วก็น้ำ อัน อันนี้เป็นน้ำมะขามนะ น้ำตาลปี๊บ มีถั่วนะคะ ถั่ว พริก กระเทียม เอาเลยค่ะ ตำได้เลย มะนาว น้ำปลา นิดหน่อย อันนี้ก็ใส่ ใส่พริก ใส่พริกกับกระเทียมนะคะ พริกกับกระเทียมตำลงไป ค่ะ ใส่ถั่วลงไปนิดหน่อย ก็น้ำ อ่า แต่นี้ปรุง ปรุงรสนะคะ ปรุงรสก็จะใส่ เอ่อ เป็นน้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ น้ำมะขามเปียก นี่แหละถึงทำมือเดียวไม่ได้ก็เพราะแบบนี้แหละ เอาหวานๆนะ เออ รสชาติก็จะอยู่ที่เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดนะ เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดนะคะค่ะ
เดี๋ยวเราทำน้ำก่อน
ทำน้ำน้ำปลา ใส่ ใส่น้ำมะขามนะคะ น้ำมะขาม แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำมะนาวนิดหน่อยนะ นะคะ เราใส่ เราใส่ทั้งน้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ เพื่อความอร่อยนะ นะคะ มะนาวก็จะหอมนะคะใส่ถั่วลงไปนิดหน่อยนะ ถั่วฝักยาว อืม อันนี้ก็ปรุงปรุงน้ำเสร็จแล้วนะคะก็ใส่มะละกอลงไปนะใส่มะละกอลงไป แล้วก็คน รสชาติมันก็จะเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดนะคะรสจัดนะเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ด เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายนะคะแล้วก็ใส่เออ เราก็ใส่ไข่เค็มลงไปนะคะใส่ไข่เค็มลงไป ใส่สองใบเลยนะตอง หรือใบครึ่ง ใบครึ่งก็พอมั้ย สองใบนั่นแหละสองสองใบอีกครึ่งเดียว ใส่ไปเลยเอาไว้กินกับข้าวได้
นี่เนี่ย
โอเคก็เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะ
อะไรนะ
เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ชิมรสชาตินะคะชิมรสชาติให้ได้เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดนะคะ เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดนะคะ เออน้ำปลาเราไม่ต้องใส่เยอะนะคะน้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่ามาละเออเออเอออะไรไข่เค็มไข่เค็มมันเค็มอยู่แล้วนะคะ รสชาติก็จะเปรี้ยวเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดนะคะ เอาไข่เค็มโชว์ โอเค โอเค อืม เดี๋ยวตั้ง นี่แหละ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อส้มตำนะคะ เป็นส้มตำไข่เค็มนะคะ ส้มตำไข่เค็ม นะคะ ทานกับข้าวเหนียวนะ ทานกับข้าวเหนียว แล้วก็ทานกับผักนะคะ ทานกับผักได้เลยนะคะ
อืมอร่อย
อร่อยไหมอร่อยนะ
อืม
จ้ะวันนี้มาวันนี้มาทำอาหารเอ่อนอกบ้านนะคะ มาทำนอกบ้าน เพราะว่าตำส้มตำต้องหาคนช่วยตำเนาะ คนช่วยตำ ตำคนเดียวมือเดียวไม่อร่อยนะ ต้องมีคนหลายคนช่วยกันตำนะคะ วันนี้มาหาน้องให้น้องช่วยตำให้ โอเคนะคะ นี่ แบบ นะคะ เป็นส้มตำไข่เค็มนะคะ ส้มตำไข่เค็มนะคะ ทานกับข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าข้าวข้าวเหนียวข้าวเจ้าได้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีผักผักก็เอ่อสารพัดผักนะคะ ได้หมดเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็เอ่อขอจบ เอ่อขอจบการทำการสาธิตการทำเอ่อส้มตำไข่เค็มแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ